สวัสดีครับลุงอีทครับ
อ่าสวัสดี
นะครับ วันนี้ก็ทางฝั่งวันนี้มาห้วงน้ำขาวนะครับ มาหาลุงอีทเนาะอยู่บ้านคันนานะครับ ก็ตัดลูกเสร็จหมดแล้ว อยากจะถามลุงอีทนะครับ พอดีมาเห็นใต้ต้น เห็นลุงอีทแต่งกิ่ง แล้วก็เอาใบกองไว้โคนต้นนะครับ ก็ลุงอีทครับอ่าลุงอีทแต่งกิ่งก่อนใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่ปุ๋ยก่อนแต่งกิ่ง
แต่งก่อน
แต่งแต่งกิ่งให้เสร็จก่อนแล้วค่อยใส่ปุ๋ยตามเหรอครับ
อ่า อ่า
อ่าลุงอีทมีกำหนดไหมว่าแต่งกิ่งกี่วันถึงใส่ปุ๋ย
ก็อย่าอย่างน้อยก็ต้องมีสิบกว่าวันอ่ะจากจากเริ่มตัดมาก็ประมาณสิบวันก็เริ่มแต่งเลย
เอ่อ
ระดมแต่งเลย
ครับก็คือเราตัดลูกเสร็จ
อืม
ประมาณ 10 วัน เก็บเชือกเก็บอะไรเสร็จใช้ประมาณ10ใช้เวลาประมาณ
อ่า
10 วัน
อ่า
แล้วแต่งกิ่ง
อ่า
แต่งกิ่งเสร็จกี่วันครับถึงใส่ปุ๋ย
แต่งจริงก็ใส่ปุ๋ยตามได้เลย
อ๋อเราใส่ปุ๋ยใส่
แต่งจริงแต่แต่แต่งเราจะใช้ใบหมกมามาหมกหมกอยู่ที่โคน ให้ห่างโคนสักหน่อย
ครับห่างโคนมาประมาณ
นะ
50 เซน
เออ เนี่ยประมาณนั้น
ครับก็คือไม่ได้เอาใบหรือว่ากิ่งที่ว่าแต่งเนี่ยทิ้งใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ไปทิ้ง
ก็เอาไว้เป็นปุ๋ยเลย
ไว้พนันก็เป็นปุ๋ย
ลุ ลุงอีทใส่ไปอย่างนี้อ่าใส่ใบไว้อย่างนี้ก่อนใส่ปุ๋ยหรือว่าใส่ปุ๋ยแล้วเอาใบมาทับ
ใส่ใบก่อนแล้วก็ที่นี้ก็หว่านปุ๋ยทับเลย
หว่านปุ๋ยทับเลย
เออ
คือระยะปุ๋ยก็คือห่างโคนมาในรัศมีเดียวกันกับใบเหมือนกัน
เนี่ยในรัศมี นะใช่
อ๋อ คือแต่งกิ่งเสร็จนะครับ เอากิ่งมาวางไว้ไว้ไว้รอบโคนเลยนะครับให้ห่างจากโคนมาประมาณ
อืม อ่า
50 เซนแล้วก็เอาปุ๋ย 933 ตามได้เลย
ใช่ อืม
นะครับ วันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆของลุงอีทหลังจากที่ว่าตัดลูกเสร็จ แล้วก็มาทำการแต่งกิ่งฟื้นต้นใส่ปุ๋ยนะครับ
ถามลุงอิทอีกหน่อยครับ ปีนี้ลุงอิทแต่งหนักไหมครับ
ปีนี้ไม่แต่งไม่แต่งเยอะเพราะปีกายเราแต่งเยอะ
อ๋อ
เราจะ เอ่อส่วนใหญ่จะเผาสักปีหนึ่งถ้าเราแต่งหนักปีหนึ่งแล้วปีปีต่อไปเราก็เบาหน่อย แล้วปีหน้าก็หนักอีก
มันปีเว้นปีใช่ไหมครับ
อย่างนั้น
ที่ว่าหนักกับเบา
ก็ ก็ไม่ถึงกับเชิงเว้นนะแต่ถ้าเรา
ดูดูเกณฑ์ยังไงครับลุงอีทว่าปีไหนควรแต่งหนักหรือว่าแต่งเบา
ถ้าถ้าเราแต่งหนักแล้วปีปีที่ปีที่สองเนี่ย มันจะยังแหลมไม่เยอะ เราก็แต่งน้อยหน่อย
อืม
แล้วเดี๋ยวปีหน้ามันจะแหลมเยอะขึ้นไปเราแต่งหนัก
อ๋อ
หนักหน่อย
คือลุงอีทก็คือมอง
พยายามให้มันอย่าอย่าให้มันสูงเกิน
ครับ ก็ก็เราประเมินจากจากการต่อยอดนะครับ ถ้าต่อยอดแล้วทรงมันแลจะไปไกลหรือสูงเกินก็ทำการแต่งหนักนะครับ
อ่าใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อกรณีที่ว่าการต่อยอดหรือว่าการที่ว่ามันพุ่งไปไม่ไกล แล้วมองว่าทรงมันไม่ไม่สูงเกิน ก็จะแต่งมันแต่งน้อยนะครับ อยู่พื้นฐานประมาณนี้
อ่า
ถามอีกนิดนึงได้ไหมครับ
ว่ามาครับ
ว่าคือลุงอิทเคยปรับ pH บ้างไหมครับ
ไม่เคย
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 ไม่เคยปรับกรดด่างที่ดินเลย
ไม่เคยไม่เคย
ก็คือทำพื้นฐานก็คือแต่งกิ่งใส่ปุ๋ยปกติเลย
เออ
ครับ แต่แต่เดี๋ยวผมขอถามลุงอีกนิดนึงนะ ว่าหลังจากแต่งกิ่งเสร็จแล้วใส่ปุ๋ยรอบแรกเนี่ย ควรจะเป็นอินทรีย์อินทรีย์เคมี หรือว่าเป็นเคมีเลย
ส่วนใหญ่จะเป็นอินอินทรีย์เคมีอืม
อ๋อครับ ก็โดยพื้นฐานจะเป็นอินทรีย์อินทรีย์เคมีนะครับ
อ่า
หรือว่าเห็นลุงอีทเคยบอกว่าบางทีก็เอาเคมีปนกับ
เนี่ย
อินทรีย์เคมีเลย
บางบางบางทีก็ปนกันเลย
ครับ แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่จังหวะเนาะ
อ่า
ครับผม
ก็เป็นเรื่องแปลกเนาะที่ลุงอิทไม่เคยปรับ pH แต่ส่วนลุงอิทก็ยังไม่มีปัญหา เรื่องโรคเรื่องอะไร
เห็นบางทีเอ่อไอ้น่ะเขาเอาเอามามาวัดดินน่ะเขาก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรอ่ะดิน เราก็ไม่เคย
แสดงว่าระบบอินทรีย์วัตถุในแปลงลุงอิทดีอยู่แล้ว
ครับ
อ่า
ดีมาก
แสดงว่ามันเกี่ยวกับการบริหารการจัดการดินเนาะไม่ได้ทำให้โล่งเตียนนะครับ เนี่ยก็คือใบใบไม่ได้มองคำนึงถึงว่ามันจะเป็นแหล่งของโลกนะครับ
อ่า
อินทรีย์วัตถุ
ก็ลุงอินมองว่าเป็นปุ๋ยเป็นอินทรีย์วัตถุ
ครับ
นะครับ ก็คือเนี่ยครับร้อนแรงอย่างนี้ลุงอิทก็เลี้ยงหญ้านะครับ ไม่ได้พ่นยาฆ่าหญ้า แต่ผมมาจังหวะที่เอาดอกก็เห็นลุงอิทพ่นยาฆ่าหญ้าเตียนเลยเหมือนกัน
ปีหนึ่งจะผลครั้งเดียว
ครับ จังหวะเอาดอกหรือเปล่าครับ
บริเวณทรงพุ่ม ไม่ได้ไม่ได้พ่นทั้งผืนนะ
ครับ อืม
ที่เหลือลุงอีทเน้นตัดเอาใช่ไหมครับ
เน้นเน้นตัดเอา
นั่นคืออินทรีย์วัตถุชั้นดี
ครับ
นะไม่ใช่ว่าลุงอีทไม่ไม่ปรับไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะว่าลุงอินลุงอีทมีอินทรีย์วัตถุ ชั้นดีอยู่ในแปลง
ครับ ครับ
นะครับ ก็ว่าใช้การตัดหญ้าแล้วก็เพิ่มอินทรีย์วัตถุ อินทรีย์วัตถุก็เป็นตัวหนึ่งในการปรับพิษด้วยนะต้องบอกต้องบอกก่อนนะครับ
อ่าครับครับใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นสาระเนาะสาระลุงอีทตอนนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า
ใช่
ลุงอีทออกออกสื่อเยอะมากครับตอนนี้ และเขาแก้วก็ได้รับความเมตตาจากลุงอีทนะครับเพราะว่าก็เป็น
ใช่ครับใช่
ลูกค้าเขาแก้วมาเกือบจะยี่สิบปีละ
ครับเจ้า
สมัยทุเรียนเนี่ยอายุหนึ่งรวมห้าสิบปีแล้วอ่ะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยกระดุมสมัยก่อนนะ
ไอ้ พวกนี้ก็คือ
กระดุมชะนีเนี่ยตอตอ้เนี่ยประมาณรวมห้าสิบปีแล้ว
โอ ครับ
ก็ใช้เขาแก้วมาตั้งแต่ ประมาณสักทุเรียนประมาณนักสิบกว่าปีมั้ง
อืม
ตั้งแต่สมัยรุ่นปุ๋ยผง
นะ
รุ่นปุ๋ยผงแล้วก็ก่อนที่ผมมาทำงานนะครับ งั้นจะบอกว่า 20 ปีนี่คงไม่ไม่มีผิดคาดแน่นอนนะครับ จากการที่ว่าลุงอีทบอก ตั้งแต่รู้จักปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็อยู่กับเขาแก้วมานะครับ หลักๆของลุงอีทแล้วก็คือใช้กับในกลุ่มของทุเรียนเล็กนะครับ แล้วก็ใช้ในการฟื้นต้นทำใบแน่นอนนะครับ หลังจากตัดลูกเสร็จก็อย่างที่บอกนะครับ ประมาณ 10 วันนะครับ เกี่ยวเชือกเก็บเชือกนะครับ แล้วก็มาแต่งกิ่งนะครับ แต่งกิ่งเสร็จแล้วก็เอาใบมามาไว้รอบโคนเป็นอินทรีย์วัตถุ แล้วก็เอาปุ๋ย 933 นะครับ เขาแก้วบวก 10 OM หว่านทับได้เลยนะครับ ก็เทคนิคง่าย ๆ อย่างนี้นะครับของอาจารย์ของพวกเรานะครับ เขาแก้วนะครับ ก็ต้องยกให้เป็นผู้ที่ เป็นคนหนึ่งนะครับที่ช่วยเขาแก้ว ช่วยให้เขาแก้วยืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกับเป็นนักวิจัยให้เขาแก้วเลยนะครับ ว่าปุ๋ยของเราเป็นยังไง 20 ปีการันตีนะครับ จากที่ผมมาทำงานนะครับลุงอีทก็ใช้และใช้มาถึงทุกวันนี้นะครับ ยังไงก็วันนี้ต้องขอบพระคุณลุงอีทนะครับ เป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณคุณลุงมากครับ